เลือดน้ำเข้มเข้มข้นชาวชลบุรี รักเกียรติรักศักดิ์ศรียิ่งชีวัน ชาวเมืองชลคนจริงน้ำใจ คงมั่นผูกพันรักประชาธิปไตย รังเกียจ
หัวข้อข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจประจำวันนี้ เทศบาลตำบลห้วยใหญ่จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง ตำรวจพัทยาบุกจับนักพนันคาร้านหมูกระทะเล่นเย้ยกฎหมายวันหยุดแรงงาน ชาวบ้านสุดช็อกเจอรถเก๋งชนเสาไฟฟ้าจอดทิ้งไว้กลางซอย ส่วนเจ้าของรถหายตัว ติดตามรายละเอียดของข่าวได้ต่อจากทีมข่าว Sophoncabletv สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ครับวันนี้อยู่กับเราสองคนนะครับผมยุทธธรรื่นพภาครับ
ค่ะและก็ดิฉันนะคะศศิพัฒน์กรโรจนารีพิเชษค่ะข่าวแรกวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมนะคะไปกันที่คณะกรรมาธิการกฎหมายและยุติธรรมวุฒิสภาค่ะรับฟังปัญหาอุปสรรคด้านการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาพร้อมตั้งกระทู้สภาผลักดันด้านสิ่งแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะพร้อมเน้นเรื่องของการเสริมความปลอดภัยค่ะ ที่ห้องประชุมทัพพระยาศาลาว่าการเมืองพัทยานายปรเมศ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยข้าราชการเมืองพัทยานำโดยนายเกียรติศักดิ์ศรีวงชัยปลัดเมืองพัทยาร่วมให้การต้อนรับพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายและยุติธรรมวุฒิสภาพร้อมคณะ ในโอกาสที่เดินทางมาศึกษาดูงานพลตำรวจโทบุญจันทร์ประธานคณะกรรมาธิการกล่าวว่าโดยคณะกรรมาธิการการกฎหมายและยุติธรรมวุฒิสภาซึ่งมีหน้าที่และก็อำนาจพิจารณาร่างพระราชบัญญัติและการกระทำกิจการพิจารณาสอบหาข้อเท็จจริงหรือศึกษาเรื่องใดๆที่เกี่ยวกับการดำเนินการตามนโยบายด้านกฎหมายการบริหารงานยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมตำรวจอัยการราชทัณฑ์การปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อยภายในการสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงกระบวนการ ยุติธรรมนะคะการพัฒนากลไกและวิธีการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพและอื่นๆที่เกี่ยวข้องจึงเดินทางมาศึกษาดูงานที่จังหวัดชลบุรีและเมืองพัทยาเพื่อรับทราบเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดในพื้นที่เมืองพัทยาและบริเวณริมชายหาดแหล่งท่องเที่ยวและสถานบันเทิงในพื้นที่จังหวัดชลบุรีรวมทั้งปัญหาของนักท่องเที่ยวต่างชาติอุบัติเหตุที่เกิดจากนักท่องเที่ยวปัญหาการหลบหนีเข้าเมืองและปัญหาการประกอบอาชีพของชาวต่างชาติรวมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรคแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาและข้อเสนอแนะในการดำเนินการเรื่องดังกล่าวเพื่อนำปัญหานะคะและอุปสรรคต่างๆไปตั้งกระทู้ถามรัฐบาลถึงแนวทางในการแก้ไขเพราะถือได้ว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองระดับต้นๆที่สร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้กับประเทศสมควรที่จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ยังขาดแคลนในการป้องกันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นกล้อง CCTV โดรนหรือข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตรวจเช็คประวัติของบุคคลต่างๆได้อย่างทันท่วงทีเพื่อลดภาระของเจ้าหน้าที่และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ด้านนายกเมืองพัทยาชี้แจงเพิ่มเติมว่าปัจจุบันข่าวสารตามโซเชียลต่างๆมีค่อนข้างรวดเร็วเช่นปัญหาคนจีนมาก่อเหตุที่เมืองพัทยาก็มีการนำเสนอข่าวในเชิงที่ทำให้ประเทศไทยนั้นมีความไม่ปลอดภัยส่งผลกระทบกับความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวจึงอยากให้คณะกรรมการทุก สายนะคะมีความสามารถเชื่อมโยงกับรัฐบาลได้รับทราบปัญหาและมีแนวทางในการช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยรวมถึงเมืองพัทยาด้วย นะคะก็ถือว่าเป็นการลงพื้นที่จริงๆเนี่ยมาดูปัญหาเพื่อที่จะนำปัญหาเนี่ยเข้าสู่สภากันเลย
ครับ ครับผมใช่ครับมาดูบรรยากาศของการหาเสียงครับทางด้านของครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์นะครับพรรคประชาชนครับก็ลงพื้นที่นะครับช่วยนายนิยมหาเสียงในพื้นที่ของเมืองหนองปรือนะครับ3จุดด้วยกันครับก็พบปะพี่น้องแบบทั่วถึงพร้อมกับเปิดปราศัยเล็กๆนะครับทิ้งประโยคเด็ดนะครับถ้ามีอะไรใครมาแจกให้รับแล้วก็สั่งสอนให้รู้จักคำว่าขาดทุน วันนี้นายนิยมเที่ยงธรรมผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือพรรคประชาชนเบอร์1นำทีมผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือทั้ง3เขตลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนซึ่งในครั้งนี้พบว่าพกไม้เด็ดนำครูใหญ่นายอรรถพลบัวพัฒน์ผู้ที่มีสีสันที่สุดนะครับในการขับเคลื่อนการเมืองท้องถิ่นของพรรคประชาชนได้ลงพื้นที่ในการช่วยลูกพรรคหาเสียงพร้อมขอคะแนนเสียงซึ่งในครั้งนี้นอกจากรูปแบบในการหาเสียงจะเป็นแบบลงพื้นที่แจกใบปลิวแจกนโยบายและพบปะประชาชนในพื้นที่ของหนองปรือแบบเข้าถึงวันนี้ยังได้มีการนำรถแห่นะครับที่มีลักษณะเป็นรถปราศัยเล็กๆออกวิ่งไปตามจุด3จุดใหญ่นะครับในพื้นที่หนองปรือได้แก่ตลาดไร่วนาสินตลาดผู้ใหญ่กุยและตลาดชิวมาร์เก็ตโดยมีสภากำลังครับในระดับท้องถิ่นนะครับอาทินายยอดชายพึ่งพรสสอำเภอบางละมุงพรรคประชาชนและนางสาวมนัสวีจันเจริญครูเบนซ์ผู้สมัครสจอำเภอบางละมุงพรรคประชาชนนะครับที่ทำผลงานเอาไว้ได้ดีเลยทีเดียวครับด้วยคะแนนเสียงที่แพ้คู่แข่งไม่มาก ร่วมในการหาเสียงวันนี้ด้วยนะครับโดยตลอดการลงพื้นที่ก็มีประชาชนนะครับเข้ามาทักทายและชูนิ้วชี้ให้กับผู้สมัครเป็นกันเองนะครับแล้วก็อย่างคึกคักด้วยครับนายอรรถพลบัวพัฒน์นะครับผู้แทนพรรคประชาชนได้กล่าวว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเทศบาลเมืองหนองปรือในครั้งนี้ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับกับพี่น้องชาวหนองปรือทุกคนเราทุกคนควรให้ความสำคัญไม่ต้องรอให้ความสำคัญในปี 2570 ในการเลือกตั้งสสเท่านั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้กับการเลือกตั้งระดับประเทศพรรคประชาชนเน้นการเข้าถึงทั่วถึงและเท่าเทียมไม่ใช่การดูแลแค่พวกพ้องพี่น้องเท่านั้นนะครับการแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันระหว่างสีเทากับสีส้มประชาชนเป็นผู้เลือกหากต้องการเปลี่ยนแปลงต้องไม่มีการสืบทอดอำนาจการเมืองไม่มีการสืบทอดอำนาจเพื่อดูแลธุรกิจของตัวเองพร้อมทิ้งท้ายประโยคเด็ดนะครับถ้ามีอะไรมาแจกให้ทุกคนรับไว้แล้วสั่งสอนให้รู้จักคำว่าขาดทุนอย่าให้เติบโตในพื้นที่เมืองหนองปรืออีกต่อไป ซึ่งประโยคเด็ดทิ้งท้ายนี้นะครับเรียกเสียงปรบมือแก่พี่น้องประชาชนไปรับฟังปราศัยในวันนี้เป็นอย่างดีครับ คำคมน่าดูเลยนะครับ
เนี่ย เจ็บนะเขาบอกว่า
ใครให้อะไรมาก็รับไว้
รับไว้นะคะเขาว่าไม่ได้ให้รับไว้ไปซื้อไข่ไก่ซื้อข้าวสารก็ยังดี
ครับผม <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
แต่ อย่าไปเลือก
อืม อ่าครับผมครับ
นะคะเพื่อที่จะให้รู้จักว่าขาดทุนบ้างอุ้ยเขาเจ็บนะพักนี้
เออเออ โอ้เข้าใจคิดนะฮะ
ว่าใจคิด <laughs> พาคุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศเรื่องของการเดินรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันบ้างค่ะในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้โดยเทศบาลตำบลห้วยใหญ่นะคะก็จัดกิจกรรมนะคะครั้งนี้พร้อมเน้นย้ำให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์กันด้วยค่ะ ไปดูกันที่บรรยากาศการเดินรณรงค์แกนนำกลุ่มรักประชาธิปไตยของข้าราชการเทศบาลตำบลห้วยใหญ่ซึ่งนำโดยนายวัดวัฒนศิลป์ปลัดเทศบาลตำบลห้วยใหญ่ได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกเทศบาลและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลห้วยใหญ่ซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้โดยขบวนค่ะได้เดินรณรงค์เน้นให้ประชาชนออกไปทำการตรวจสอบรายชื่อในเขตของตัวเองก่อนที่จะมีการลงคะแนนเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและข้อผิดพลาดและปัญหาที่อาจจะเกิดตามมาเนื่องจากว่ารายชื่อตกหล่นได้โดยบรรยากาศพบว่าข้าราชการพนักงานลูกจ้างได้ร่วมกันเดินรณรงค์พร้อมแจกแผ่นพับให้ความสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้ไปตามถนนเทศบาล1ประกอบไปด้วยตลาดนัดห้วยใหญ่ร้านสะดวกซื้อถนนบ้านนาวัดเทพบุตรสิ้นสุดตลาดจีนชากแง้ว นะคะก็อย่าลืมนะก่อนออกไปใช้สิทธิ์เนี่ยศึกษากันให้ดีว่าผู้สมัครที่ตัวเองจะไปเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
จะเลือกใครเข้าไปทำงานเพราะว่าเขาต้องไปทำงานถึง4 ปีทีเดียว
ใช่ครับใช่ครับเอาละครับมาดูบรรยากาศของงานวัดกันหน่อยดีกว่านะครับที่วัดหนองเกตใหญ่ครับมีการจัดงานนะครับปิดทองหลวงพ่อทองอินหลวงปู่ผ่องนะครับประจำปี 2568 ครับ ที่วัดหนองเกตใหญ่จัดพิธีปิดทองหลวงพ่อทองอินหลวงปู่ผ่องอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองเกตใหญ่ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโดยมีพระครูวิมลจริยาลังการเจ้าอาวาสวัดหนองเกตใหญ่เจ้าคณะตำบลหนองปรือเขตหนึ่งประธานจัดงานได้รับเกียรติจากนายชวลิตแสงอุทัยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธีโดยพระสงฆ์สมณศักดิ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์โดยประธานสงฆ์นะครับพระเทพวชิระปัญญาภรณ์รักษาการเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลพระอารามหลวงพระวิเทศโพธิคุณเจ้าอาวาสวัดสมานราชพระครูพิพิธกิจจารักษ์เจ้าอาวาสวัดหนองปรือและพระมหาถาวรธนวโรเปลี่ยนเก้าด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดสุทธาวาสเจ้าคณะอำเภอบางละมุงการจัดงานปิดทองประจำปีหลวงปู่ผ่องหลวงพ่อทองอินจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อให้ประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่มีโอกาสเข้าสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นการหารายได้สร้างถาวรวัตถุวัดหนองเกตใหญ่นะครับโดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 ในงานมีมหรสพสมโภชให้ชมฟรีตลอดงาน ภายในงานยังพบว่ากลุ่มพัฒนาสตรีตำบลหนองปลาไหล พร้อมใจกันนะครับสวมใส่ชุดผ้าไทยสีเหลืองรำถวายในโอกาสงานสมโภชงานปิดทองหลวงปู่ผ่องหลวงพ่อทองอินโดยมีคณะศิษยานุศิษย์ผู้นำชุมชนพุทธศาสนิกชนและประชาชนในตำบลหนองปลาไหลนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงกันครับ งานนี้นะครับก็จัดมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับก็จะเรื่อยไปถึงวันที่ 7 พฤษภาคมครับ
ส่วนงานนี้ก็เริ่มวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะคะกับ คอกาแฟค่ะพาคุณผู้ชมไปดูงาน พัทยาคาเฟ่เฟส 2025 เป็นการรวบรวมคาเฟ่เด็ดในภาคตะวันออกนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในงานนี้กันแบบโอ้โหครบเลยหลายร้านไม่ต้องเดินทางไปหลายที่
ครับ ใช่ครับ
นะคะก็งานนี้จัดขึ้นค่ะในวันที่ 1 ถึง 7 พฤษภาคมนี้ที่เซ็นทรัลพัทยาค่ะ ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยานายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาเป็นประธานในการเปิดงานพัทยา Coffee Fest 2025 เทศกาลคาเฟ่ครั้งแรกของภาคตะวันออกค่ะซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 พฤษภาคมโดยความร่วมมือระหว่างศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาและเพจดังตามมาคาซิส Follow Me Sis โดยนางสาวอภิญญาศรีสัจพจน์หรือหญิงบล็อกเกอร์สายไลฟ์สไตล์ชื่อดังเป็นผู้คัดสรรร้านเข้าร่วมงาน สำหรับงานดังกล่าวค่ะเป็นงานรวมคาเฟ่ดังเด็ดในภาคตะวันออกคัดความอร่อยมาให้แล้วโดยซิสหญิงบล็อกเกอร์เพจชื่อดัง ซึ่งแต่ละคาเฟ่ค่ะเป็นร้านที่ทางเพจตามมาคาซิสเคยไปรีวิวแล้วก็ประทับใจจึงดิวมาแชร์ต่อให้ผู้คนได้ลิ้มลองกันในงานนี้ยกขบวนความอร่อยมาเสิร์ฟให้ enjoy กันกว่า 30 คาเฟ่ไม่ว่าจะเป็นสายแฟร์สายมัทฉะ lover สายชาชีสหรือสายหวานเลือกฟินได้แบบจุใจนอกจากนี้ค่ะกิจกรรมสุดพิเศษมีเวิร์กช็อปจากร้านต่างๆอีกด้วย นายประเมศ งามพิเชษเล่าได้กล่าวในพิธีเปิดนะคะว่างานนี้ค่ะถือเป็นโอกาสดีในการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากและเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาววันแรงงานซึ่งพบว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาพัทยาการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์แบบนี้ก็จะช่วยสร้างประสบการณ์ที่ดีและเพิ่มระยะเวลาในการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวในพื้นที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาค่ะ เซ็นทรัลพัทยาอยู่ไหนหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นก็เซ็นทรัลบีชนะคะเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นเซ็นทรัลพัทยานะคะแต่ก็ในส่วนของการจัดงานครั้งนี้ใครที่ชื่นชอบเรื่องของกาแฟ
ครับ อืม ใช่ครับใช่ครับ อื มครับ ครับ อืม อืม
ก็ต้องไปบอกเลยว่าอาจจะได้เจอสิ่งที่ใช่สำหรับเรา
ครับ
และอาจจะตามไปที่ร้านก็ได้
ใช่ครับ ครับผมครับผมครับมาดูอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องนี้เกี่ยวกับน้ำกระท่อมนะครับถือว่าใครจำหน่ายนี่ผิดกฎหมายนะครับ
นะ ค่ะ
ทางเมืองพัทยาร่วมกับทางปกครองบางละมุงและก็รวมถึงตำรวจพัทยานะครับก็ร่วมกันครับในการกวาดล้างในการลักลอบขายน้ำกระท่อมนะครับแล้วก็ยังมีการปล่อยเสื่อ เช่าเก้าอี้นะครับที่บริเวณหาดจอมเทียน ก็ยังมีคนรู้นะครับว่าจะมีการลงตรวจนะครับรู้ได้อย่างไรไม่รู้นะครับ
อืม ค่ะ ข่าวรั่ว
ก็เขาบอกว่ามีนกรู้ครับหนีรอดไปหลายรายเลยทีเดียวครับ เมื่อเวลา 23:30 น.ของวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 นายณฐาภพ ยมจินดา ปลัดอำเภอบางละมุง พร้อมด้วยพันตำรวจโทสุชาติดุษฎี สวป.ของสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา และนายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยานำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา เจ้าหน้าที่กิจกรรมพิเศษเมืองพัทยา ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณชายหาดจอมเทียน โดยมีนโยบายในการกวาดล้างกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าลักลอบจำหน่ายน้ำกระท่อม รวมไปถึงกลุ่มผู้หาผลประโยชน์บนพื้นที่สาธารณะ อาทิปล่อยเช่าเสื่อเก้าอี้สนามให้กับนักท่องเที่ยว โดยสามารถตรวจยึดน้ำกระท่อมต้มนะครับได้ 50 ขวด เสื่อรวมถึงเก้าอี้สนามอีกจำนวนมาก สืบเนื่องจาก ได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวและประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับ ที่บริเวณดังกล่าวมักจะมีกลุ่มคนที่เอาเสื่อเอาเก้าอี้สนามรวมถึงน้ำกระท่อมต้มนะครับ และก็รวมถึงให้เช่าลำโพงบลูทูธแก่กลุ่มวัยรุ่นที่มาใช้บริการนั่งเล่นเปิดเพลงส่งเสียงดังจนสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่พักอยู่ในละแวกใกล้เคียงรวมไปถึงทำลายภาพลักษณ์ของชายหาดจอมเทียนนะครับ เนื่องจากว่าส่งผลกระทบให้นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศไม่กล้าที่จะลงมานั่งเล่นและเดินชมบรรยากาศชายหาดยามค่ำคืนเนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากคนเมารวมไปถึงกลุ่มมิจฉาชีพที่อาจจะแฝงตัวมากับกลุ่มนักท่องเที่ยวด้วยสำหรับเรื่องของการร้องเรียนทางเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจส่วนที่กำลังวางแผนลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อเป็นการกวาดล้างจับกุมรวมไปถึงการป้องปรามเหตุอาชญากรรมทั้งเกี่ยวกับทรัพย์และชีวิตของนักท่องเที่ยวและก็รวมถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับจากการลงพื้นที่ตรวจสอบนั้นก็พบว่ามีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าลักลอบนำน้ำกระท่อมมาจำหน่ายให้กับกลุ่มวัยรุ่นรวมไปถึงมีการนำเสื่อและเก้าอี้สนามมาปล่อยให้เช่าจริงตามที่มีการร้องเรียนโดยตรวจพบน้ำกระท่อมต้มนะครับแช่เย็นอยู่ภายในถังน้ำแข็งด้านหลังของรถกระบะจำนวน50ขวดจึงมีการตรวจยึดของกลางพร้อมกับควบคุมตัวผู้ขาย2รายขณะที่บริเวณชายหาดก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับให้ความสนใจเช่าเสื่อเก้าอี้สนามลำโพงนั่งสังสรรค์ดื่มสุราและน้ำกระท่อมต้มเป็นจำนวนมากทั้งยังเปิดเพลงเสียงดังสนั่นไปทั้งทั่วหาดนะครับเจ้าหน้าที่จึงมีการตรวจยึดเสื่อและเก้าอี้สนามกว่า50ตัวพร้อมประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเห็นใจชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่พักอาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงลดเสียงเพลงลงนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการรบกวนผู้อื่นด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ควบคุมตัวพ่อค้าน้ำกระท่อมต้มพร้อมกับของกลางนะครับส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายส่วนเก้าอี้สนามและเสื่อนะครับทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเมืองพัทยาครับก็จะนำไปเก็บรักษาไว้ที่เมืองพัทยาเพื่อรอให้เจ้าของนะครับไปติดต่อเสียค่าปรับและก็รับทรัพย์สินคืนกลับไปนะครับนอกจากนี้ข่าวยังรายงานอีกว่าในขณะที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่กวาดล้างจับกลุ่มนั้นนะครับ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าน้ำกระท่อมต้มรวมไปถึงผู้ที่ปล่อยเสื่อเช่าและเก้าอี้สนามนะครับให้เช่าบางรายไว้ตัวทันครับราวกับนกรู้ทั้งยังเก็บซ่อนสินค้าไว้ภายในรถนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถตรวจยึดได้การกระทำแบบนี้นะครับพื้นที่สาธารณะนะครับไม่สามารถทำได้นะครับ
ค่ะ ข่าวรั่วหรือว่าหูตาว่องไวก็ไม่รู้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะ
ครับ <laughs> ครับผมครับ
พาคุณผู้ชมค่ะไปดูข่าวนี้ค่ะแหมวันหยุดแบบนี้หลายๆคนก็ขอทำกิจกรรมที่ชื่นชอบแต่ว่ากิจกรรมบางกิจกรรมมันก็ผิดกฎหมายอย่างเช่นการตั้งวงเล่นการพนันนะคะงานนี้ค่ะมีสายรายงานมาว่าที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งค่ะมีการตั้งวงเล่นการพนันไพ่ป๊อกกันแจ้งไปยังตำรวจสภ.เมืองพัทยางานนี้หลังทราบเบาะแส
อืม โอ้โห ครับ ครับ
ตำรวจนิ่งเฉยไม่ได้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ลงพื้นที่มาทำการจับกุมเลยนะคะก็สามารถจับกุมนักพนันได้ทั้งหมดถึง10คนด้วยกันค่ะ พันตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มคนแอบลักลอบเล่นการพนันภายในร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งจึงสั่งการให้กำลังเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบจากการตรวจสอบค่ะพบนักพนันกำลังจับกลุ่มตั้งวงเล่นการพนันไพ่ปอกเด้งลุ้นไพ่กันอย่างสนุกสนานในช่วงวันหยุดวันแรงงานเจ้าที่จึงแสดงตัวทำการจับกลุ่มนักพนันไว้ทั้งหมด10คนพร้อมของกลางนะคะเป็นไพ่สำหรับเล่นพนัน1สำรับและเงินสดของกลางอีกจำนวนหนึ่งโดยมีนายณัฐพงศ์อายุ 39 ปียอมรับเป็นผู้จัดให้มีการเล่นการพนันเจ้าที่จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาจัดให้มีการเล่นพนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมายส่วนผู้ต้องหาอีก 9 คนค่ะแจ้งข้อหาร่วมกันเล่นการพนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมายก่อนนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ถึงแม้จะเป็นกิจกรรม รับสมองในช่วงของวันหยุดวันแรงงาน
ครับ ครับ
แต่มีสายรายงานไปทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการเราก็ไม่ได้ส่งเสริม
เออ ครับผมครับอืมอืมอืม
นะคะก็เข้าใจว่าเป็นการ เล่นการพนันก็ผิดหมดแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ก็เจ้าที่ก็ต้องออกมาทำหน้าที่กันตามที่มีผู้แจ้งเบาะแสไป
อืม ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นนะครับดีนะครับมีคลิป
ค่ะ
วงจรปิดหรือว่าคลิปที่เขาถ่ายไว้ได้นะครับในเหตุการณ์นี้หนุ่มหัวร้อนรายนี้นะครับกระโดดถีบรถ
ค่ะ
ที่เป็นของชาวบ้านนะครับที่วิ่งมานะครับ เจอกับตัวเองเลยทีเดียวนะครับคนที่เขาโพสต์นะครับบอกว่าโอ้เจอหนุ่มหัวร้อนรายนี้เหตุจากการขับรถย้อนสอนออกจากซอยนะครับที่หนุ่มหัวร้อนรายนี้นะครับขับรถย้อนสอนออกมานะครับเพราะว่าเส้นทางนี้ครับซอยนี้เป็นวันเวย์นะครับสุดท้ายก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่านาวากรทองพานได้โพสต์คลิปเหตุการณ์นะครับที่ถูกหนุ่มหัวร้อนทุบรถ SUV สีขาวพร้อมกับระบุข้อความว่าแฮชแท็กวันนี้ก็เจอกับตัวแล้วยังมีแฮชแท็กนะครับรถสีขาวคือรถของผมเองโดยขณะที่นั่งอยู่ในรถแฮชแท็กพลเมืองดีถ่ายเหตุการณ์ไว้ให้คนก่อเหตุจะเลี้ยวซ้ายออกทางวันเวย์แต่จะให้รถหลบให้เพราะต้องการย้อนสอนพอหลบให้ไม่ได้เพราะว่ามีรถหลังตามมาเหตุการณ์เลยเป็นเหมือนในคลิปลงมาท้าต่อยทำลายทรัพย์สินตะโกนว่าพ่อเป็นตำรวจแล้วก็ขับรถหนี ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นบริเวณกลางจอมเทียนซอย 5 หมู่ 12 พบว่าเป็นเส้นทางของการเดินรถทางเดียวโดยผู้สื่อข่าวได้พบกับนางทานอายุ 52 ปีเป็นผู้เสียหายที่นั่งมาในรถนะครับได้เล่าเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาขณะที่กำลังนั่งรถไปกับลูกชายเพื่อเลี้ยวขวาเข้าซอยที่จะทะลุไปยังจอมเทียน 4 จากนั้นได้มีรถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีบรอนซ์ทองนะครับมาจอดขวางไม่ให้ลูกชายเลี้ยวตอนนั้นลูกชายจึงพยายามที่จะถอยหลังแต่ก็ไม่สามารถถอยได้เพราะว่ามีรถมาจอดจ่ออยู่ด้านท้ายอยู่นะครับอีกทั้งเส้นทางนี้เป็นทางวันเวย์ปรากฏว่ามีผู้ชายสวมใส่เสื้อเชิ้ตสีเทานะครับไม่รู้ว่ามาจากไหนหรือว่าโมโหอะไรมาวิ่งมาทุบกระจกรถนะครับแล้วก็โวยวายและแสดงพฤติกรรมตามที่ปรากฏในคลิปบางช่วงนะครับก็มีการตะโกนเบ่งว่าพ่อเป็นตำรวจนางทานยังบอกอีกนะครับว่าขณะเกิดเหตุยอมรับว่าตกใจมากแต่ก็ไม่ได้ลงจากรถนะครับแล้วก็ล็อกประตูรถซึ่งระหว่างนั้นนะครับก็มีผู้ชายสะพายกระเป๋าคาดหน้าอกพยายามที่จะเดินมายกมือไหว้ขอโทษแต่ว่าตัวผู้ก่อเหตุไม่ยอมฟังพยายามที่จะทุบรถจนได้รับความเสียหายก่อนที่จะขับรถหลบหนีออกไปทางชายหาดจอมเทียนจึงได้มีการแจ้งความไว้กับทางสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาสาขาโค้งดงตานะครับเพราะถือว่าบุคคลดังกล่าวนะครับเป็นภัยและอันตรายต่อสังคมนอกจากนี้นะครับผู้สื่อข่าวยังรายงานนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมีการเกิดเหตุดังกล่าวนั้นรถของผู้ก่อเหตุก็เพิ่งไปทะเลาะวิวาทกับรถเร่ขายมะม่วงบริเวณกลางซอยจอมเทียน 2 และก็เป็นเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันโดยชายคนนี้ได้ไปต่อว่ารถเร่ขายมะม่วงและก็ทุบรถจนได้รับความเสียหายซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้โดยมีนายเอ็มอายุ 30 ปีชาวบ้านในละแวกดังกล่าวนะครับเป็นพยานโดยมีการเล่าให้ฟังว่าชายคนนี้นะครับมีพฤติกรรมคล้ายกับคนเมา มีการพูดจาอวดใหญ่โตนะครับจนคนขายผลไม้ต้องรีบขับรถหนีและมาทราบภายหลังว่ามีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับชายทั้งสองคน ผู้สื่อข่าวได้มีการติดต่อสอบถามไปยังพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะครับก็ได้รับการยืนยันว่าเบื้องต้นตำรวจมีการไปยึดรถเก๋งคันดังกล่าวของผู้ที่ก่อเหตุแล้วนะครับแต่ยังไม่สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้โดยล่าสุดผู้ก่อเหตุติดต่อขอเข้าเจรจากับฝ่ายกรณีหรือว่าคู่กรณีนะครับแต่ว่าทางฝ่ายคู่กรณีไม่ประสงค์จะเจรจาและขอดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด จะเข้าจะออกยังไงก็ต้องดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าซอยนั้นเป็นซอยวันเวย์หรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะดูเรื่องราวการเกิดอุบัติเหตุนะคะเมื่อมีผู้พบค่ะรถยนต์เก๋งเนี่ยชนกับเสาไฟแล้วพบว่าไม่เจอคนขับนะคะอยู่บริเวณดังกล่าวนะคะก็ได้แจ้งเจ้าที่มาทำการตรวจสอบซึ่งก็เบื้องต้นเนี่ยเขาคุยกันว่า
ครับ
คนขับอาจจะไปหาหมอเองหรือตกใจ
อืม ครับ
กลับบ้านไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามทางเจ้าที่เนี่ยก็ได้นำรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะไปเก็บไว้ที่สภ.พัทยาส่วนใครที่
อ๋อครับ
หายเจ็บแล้วเนี่ยนะคะและเห็นแล้วเป็นรถของตัวเองเนี่ยก็ไปติดต่อได้
ครับผมครับ
นะคะที่สภ.เมืองพัทยาค่ะ ศูนย์วิทยุสภ.เมืองพัทยารับแจ้งจากประชาชนพบรถยนต์เก๋งชนเสาไฟฟ้าเหตุเกิดภายในซอย 1 พัทยาใต้จึงประสานรถยกพร้อมเดินทางทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะภายในซอยพบรถยนต์เก๋ง Honda HRV สีขาวทะเบียนกรุงเทพจอดติดเครื่องเปิดไฟหน้ารถสภาพรถด้านหน้าชนเสาไฟฟ้าพังยับเยินแต่ไม่เห็นเจ้าของรถคาดว่าคงจะเดินทางไปโรงพยาบาลหรือหายตัวไปก่อนที่ทางตำรวจจะมาถึงจากการสอบถามนางศรีนวลอายุ 40 ปีชาวบ้านละแวกที่เกิดเหตุเล่าให้ฟังว่าขณะที่ออกจากบ้านไปซื้อของก็พบรถยนต์เก๋งดังกล่าวชนเสาไฟฟ้าอยู่ก่อนแล้วแต่ก็ไม่พบว่ามีคนขับจึงคาดว่าอาจจะออกจากที่เกิดเหตุไปก่อนหน้านี้โดยทิ้งรถไว้กว่า 2 ชั่วโมงจึงโทรแจ้งตำรวจทำการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะตำรวจได้ถ่ายภาพที่เกิดเหตุเอาไว้เป็นหลักฐานพร้อมทั้งนำรถที่เกิดเหตุมาเก็บรักษาไว้ที่สภ.เมืองพัทยาเพื่อติดตามหาเจ้าของรถต่อไป นะคะก็ เข้าใจได้นะคะแต่ก็รถต้องมีเจ้าของแหละนะคะ
ครับครับ
<laughs> ก็ไปติดต่อกันได้นะ
ครับผมครับโอ้จอดอย่างนี้นะครับนะ
ไม่เอาเลยอ่ะไม่เอาไม่สนใจ
ก็ยังไม่ดับเครื่องด้วยนะ
<laughs> ไม่ดับเครื่องไม่เอาเลยอ่ะทิ้งไว้เลยอ่ะ
<laughs> ไม่เอาแล้วด้วยความตกใจนะ
<laughs> ใช่
ครับผมครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมวันนี้เราทั้งหมดของฝ่ายข่าวต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ ศาลจังหวัดพัทยาจัดโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เจรจายุติข้อพิพาท ตามนโยบายประธานศาลฎีกาข้อที่ 1 ที่พึ่ง ดังวลีนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบฟ้องถ้ายังไม่ลองไกล่เกลี่ยกันก่อน
ศาลจังหวัดพัทยาเชิญชวนประชาชนผู้มีข้อพิพาททางแพ่งและคดีอาญา ความผิดต่อส่วนตัวทุกคดี ในเขตอำนาจศาลจังหวัดพัทยา เข้าร่วมดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เพื่อระงับข้อพิพาท โดยมีผู้ประนีประนอมช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ย ท่านสามารถยื่นคำร้อง โดยมายื่นได้ด้วยตนเอง หรือยื่นผ่านทางไปรษณีย์หรือระบบ COS การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าธรรมเนียมศาล ไม่มีสถานะเป็นโจทก์หรือจำเลย และไม่มีประวัติว่าถูกฟ้องคดีต่อศาล ท่านสามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้ตั้งแต่เริ่มต้น และมีคำพิพากษาตามยอมจนจบกระบวนการที่ศาลจังหวัดพัทยาที่เดียว หากตกลงกันได้ ท่านสามารถขอให้ศาลมีคำพิพากษาตามยอม หากฝ่ายใดผิดสัญญา อีกฝ่ายสามารถบังคับคดีได้ทันที โดยไม่ต้องมีการฟ้องคดีกันอีก หากไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ ให้ขยายอายุความออกไปอีก 60 วัน นับแต่วันที่การไกล่เกลี่ยสิ้นสุดลง จึงขอเชิญชวนทุกท่าน อย่าเพิ่งรีบฟ้อง ถ้ายังไม่ได้มาลองไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องกับศาลจังหวัดพัทยาก่อน ขอบคุณค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
และตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังเติบโตดีขึ้น
มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ
หยิบยื่นมิตรภาพ ยิ้มแย้ม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
พร้อมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อเมืองท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและงดงาม
เพราะที่นี่พัทยาบ้านของเรา
เพราะที่นี่ พัทยาบ้านของเรา
Sophoncabletv ขอเป็นแรงผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนพัทยา